นั่นนั่นดูดูดูแม่
มามาค่ะ กินหมักม่วง ทุกคนบ่เหมือนฮอพุ่นเนาะ
อืม
ยังกินยาระบาย
ไม่หนักนะ
มะม่วง มะม่วงดองคือมะม่วงหยังก่อน
มะม่วงเชื่อม เบา
มะม่วงดองเกลือ มะม่วงดองเกลือ มันบ่หลมปาก มันบ่สีกบ่หลมปาก อืม
พอแล้วค่ะ เอาแม่เก็บไว้ให้ หนูเอาเข้าไปในบ้านนะ อื
เอาไปก็ไปเทในห้องนี้บัดนี้
ม
แม่กินละ
จ้า
โอเคไป
มะม่วงดองเกลือ แซ่บอยู่
เอานี่นะ อย่างนี้
ว้าว
ไม่เอาเนี่ย
เนี่ย มันไม่มันมันบีบไม่แตก
ฮะ
มันไม่แตก
มาเจ็ดหล่น
จ้ะ
นี่ ไม่ทำนี่
ทำยังไง
ไม่ทำนี่เอานี่
จ้ะ
ไม่ทำนี่
โอ้
ไม่ทำนี่ ไม่ทำนี่ไม่ทำนี่
จ้ะจ้ะจ้ะ ทำอย่างนี้เหรอ อุ้ย
ไม่ทำนี่
ถือมาก
ไม่ทำนี่ ไม่ทำนี่
พริกเกลือเขาก็แซ่บ
ทำแม่แม่ก็เจ็บ ขอโทษแม่ค่ะ
ขี้แตกแพ้มแรง
เอาผมหมัก มันเป็นหมกม่วงเบาเลยเขาเห็ดเลย
เนี่ย
นั่น
แม่ แม่ไปไหนแม่ไปไหน
เอาเอาน้องเพื่อไปไหนอ่ะ
พริกเกลือก็บ่เค็มตัวละ
อืม
เฮ็ดแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ คำใหญ่ๆ ฮ่า สาวฮอนแล้วสาว
นม
มึงไม่ต้องมาใกล้แม่นะเพราะว่ามีพริกเกลือ
ไม่กินเลย
ใช่ มาสวัสดีแม่แม่ก่อนไหม
อืม
มามาสวัสดีแม่แม่ทางนี้ค่ะแม่แม่คะน้องเชอสวัสดีค่ะน้องเชอสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ อืมอืมโอเคโอเคไปเลย
ไหนแม่แม่ดูก่อน
อืมพี่
ใช้แม่เป่า
พริกถือ
โอ้
เขาว่าว่าพริกถือของเขา
ยใส่พริกถึงลูกควาย
อร่อยนะคะพี่น้อง คำยังไง อือหือ
พี่จ๋า
เข้าไปหาพ่อไปพ่อเปิดแอร์แล้วเร็ว
แม่ ไหน
อร่อย
เขียวฉันเลย
สวัสดีค่ะแม่แม่
สวัสดีค่ะท่านผู้สวย
สวัสดีค่ะแม่แม่ มือมาหามือจะพลิกมือสือลูก
ให้เด็กนะ
อืม
ทำได้
อืม
เขาใส่
ทำไมหน้าหนูมีลิปสติก ทำไมหน้าแม่ไม่มี มาหาแม่ตะ
แม่มี
หน้าหนู
ไม่ได้ไม่
หน้าหนูสวย
ไม่ติด
มีลิปสติกด้วย กินบักคำใหญ่เลยฉันนี่ขี้แตกแน่เลยเมื่อแรง
มันหาแต่
ฉันนี่ขี้แตกแน่เลยเมื่อแรง
น้องเกี่ยวจ้า เนี่ย
สวัสดีค่ะแม่แม่สิคะ
น้องนั่นนะ
สวัสดีสวยๆค่ะ
จ้ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ เผ็ดมาก หรือเปล่า กินข้ามยังไงบางหันออกเผ็ดเลย
มันปวดเนาะ
ลูกสาวล่า หอมแก้มแม่สิคะ หอมแก้มแม่สิคะ
แม่
อืม ไปกัน
แม่
โอ้
อุ้ยจุบ
ไปหอมอยู่ในโทรศัพท์หอมพี่แม่พี่แม่แก้มไหม ใช่
แม่เห็นเห็น
อุ้ย
แต่ไปเล่นจะไปใกล้กว้างไหมล่ะ
<laughs> โอ้ยพอแล้วมันจุบจุบข้างนอกไม่ต้องไปจุบตรงนั้น
โอ้ โอ้ยจุบโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
แม่
ไปจุบเจ้าของอยู่ในโทรศัพท์คุณ
แม่
โอ้มึงมึงเสียงเจ็บแก่บ่ อืม กำลังกินบักม่วงอยู่ดีๆก็มากวน ไปเข้าห้องกับพ่อไป
มา
จุบสิคะ
มันจุบ
อืม เอายังยังมากวนหนากว้างบ่ที่นี่ โอ้
ไม่ได้ไปหา
อืม ที่ยังเต็มแสบแม่มึง
สวัสดีจ้า ก็มันเหรอโยกเกิดท่า
แม่
มึงมึงยุ่งยุ่ง ฮัดยุ่งแม่ พูดน่ะ พูดน่ะท้องห้องอ้วกอ้วกอยู่บ้านนี่ กินลงไปยังกินกาแฟสองซองผลมือนี่
จังว่าบ่กิน กินลงไปกัน
เอ้าทำไมทำแบบนั้นล่ะลูก ทำไมมาตีหน้าแม่น่ะไม่น่ารักเลย ขอโทษแม่เลย ขอโทษแม่เลยอ่ะขอโทษขอโทษค่ะทำสวยๆทำสวยๆทำสวยๆ
ทำดีๆทำดีๆ อืมถ้าอยากเบิ่งเจ้าของ
แม่จับแม่หนาเงินเรียกละ
เหรอ
อืมเขินเจ้าของ อืมจังไหนจังอยากจูบเจ้าของบัดนี้
เฮ็ดกล้องแม่เฮ็ดกล้องเฮ็ดกล้อง จุบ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 
อุ๊เอาล่ะ
เว้ยจับแจผู้ใด มันจับแจไอเบนบ่ นี่ไอเบน
จะกินหนู
จับจับแจหนูบ่จุบโอ้
เอาล่ะอุ้ย
ยจุบกล้อง จุบเจ้าของอยู่ในโทรศัพท์
แต่ละ
สวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe ให้น้องเชอหน่อยนะคะช่องอ้อย ชาแนล ขอบคุณนะคะแม่แม่
อืม
ขอบคุณนะคะ
แม่
นะคะแม่แม่ดิ้นกวดกวดอยู่
แม่
ไป
ไอ้เขินจูบจังไหนก็ลูกจูบเจ้าของ
ร้านหน่อยพี่น้องร้านหน่อย
กูฟาดอ่ะดิ
ว่าสิกิน หมากม่วงกามากวน บุดะเสียงเอี่ยมโอกโอกอยู่ ขี้แตกแท้ข่อยมือแรง ขี้แตกแท้วะ
แค่
ขี้แตกแท้อยู่เด้อพี่น้องแท้แน่นอน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนจะปิดกล้องละ
ทำสวยๆ
ขอบคุณค่ะ มึงจะขวางอยู่ในกล่องโอ้ปวง
แม่ดา
อ่ะจุ๊บแม่สิคะ อือ
แต่จ้ะ
อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะแม่แม่
บา
บาย
ย
ฝากกด subscribe ช่อง Channel แม่อ้อย Channel ด้วยนะคะ บาย